สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนเกี่ยวกับกรณีที่เลขยกกำลังนะคะ ที่มีตัวชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะเนาะเราสังเกตดูนะคะ จากโจทย์เราจะเห็นว่าเลขชี้กำลังเนี่ยจะเป็นจำนวนตรรกยะนะคะ ก็คือจะไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ประมาณนี้ก็คือจะเห็นในรูปของเศษส่วนนั่นเองนะ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เนี่ยเราจะแก้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะข้อ1นะคะ ก็คือเป็น 27 ยกกำลัง2ส่วน3ใช่ไหมคะก่อนอื่นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปสนใจเลขยกกำลังเนาะให้เราเนี่ยมาดูตัวฐานก่อนนะคะทำตัวฐานให้เป็นเลขที่น้อยที่สุดก่อนนะคะ อย่าง 27 เนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าอะไรนะคะที่ยกกำลังแล้วได้ 27 บ้างอะอะไรที่ยกกำลังได้ 27 คะ3ใช่ไหมคะ3 3คูณกัน 3 ครั้งได้ 27 เนาะเราก็ใส่ไปเลย3คูณ3แบบนี้ค่ะ มันจะมีค่าเท่ากับ 27 ถูกไหมคะอ่ะพอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ปิดวงเล็บแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยค่อยเอาตัวยกกำลังเนี่ยมาคูณนะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็น2ส่วน3แบบนี้ใช่ไหมอ่ะตรงนี้นะคะมันจะเข้าในส่วนของสูตรนะคะที่ ตรงนี้ค่ะทั้งในและนอกวงเล็บให้เอามาคูณกันนะคะเนี่ยมันจะเหมือนสูตรนี้อ่ะ ข้อ3เห็นไหมคะแต่ตรงนี้มันไม่ได้เป็นเลขยกกำลังก็จริงเนาะแต่ว่าหลักการคูณแล้วเนี่ยก็คือให้เอาทั้งข้างนอกและข้างในเนี่ยมาคูณกันนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะเราก็จัดการคูณกันเลยนะคะ อ่ะ3ฐานเป็น3เหมือนเดิมนะตรงนี้ก็จะกลายเป็น3คูณ2ส่วน3เนาะ3คูณ2 3 1 3 3 2 6ใช่ไหมคะก็กลายเป็น6ส่วน3 6ส่วน3ตัด3 1 3 3 2 6ตรงนี้ก็จะกลายเป็น2นะคะ แบบนี้อ่ะ แบบนี้เนาะหรือว่าถ้าใครเนี่ยเก่งคณิตศาสตร์นะคะเราจะเห็นว่าตรงนี้3มันคูณกับ2ส่วน3เราสามารถตัด3ทิ้งไปได้เลยนะคะก็จะได้คำตอบ2เนาะแต่ถ้าใครไม่ชำนาญก็นำมาคูณทีละตัวก็ได้นะคะตรงนี้จะใช้ความรู้ในเรื่องของการคูณเศษส่วนนะคะถ้าใครไม่แม่นก็แนะนำให้ไปทบทวนดูนะอ่ะคราวนี้ข้อนี้เราได้เป็น3ยกกำลัง2ถูกไหมคะ เราจะตอบแค่แบบนี้ก็ได้หรือว่าจะตอบให้สุดก็ได้ก็คือนำ3มาคูณกันกี่ครั้งคะ2ครั้งเนาะ3คูณกัน2ครั้งได้เท่าไหร่คะก็จะเป็น3คูณ3เท่ากับ9ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะคำตอบก็คือ9นั่นเองเป็นไงคะไม่ยากเลยเนาะอ่ะต่อมานะคะเรามาดูตัวอย่างข้อที่2กันบ้างนะคะข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อแรกเลยเพียงแต่ว่าตัวที่ยกกำลังเนี่ยติดลบนะคะตรงนี้เราไม่ต้องตกใจนะคะเหมือนเดิมสูตรเดิมก็คือให้เราเนี่ยดูฐานก่อนแล้วก็ทำฐานเนี่ยให้มันเป็นตัวที่เล็กที่สุดนะคะที่น้อยที่สุดเนาะที่มันเป็นการยกกำลังเนาะ16เกิดจากอะไรยกกำลังอะไรคะ16อ่ะ4คูณ4เท่ากับ16ใช่ไหม4คูณ4เท่ากับ16แบบนี้ใช่ไหมคะ4คูณ4เท่ากับ16ตรงนี้ก็จะเขียนใหม่ได้เป็นเท่าไหร่คะก็คือ4คูณกัน2ครั้งเนาะ4คูณกัน2ครั้งเดี๋ยวขอลุกก่อน 4คูณ4เท่ากับ16นะคะก็คือ4คูณกัน2ครั้งแบบนี้ ใช่ไหมอ่ะคราวนี้นะคะเราก็นำตัว ใส่วงเล็บนำลบ1ส่วน4เนี่ยมาคูณกันเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะทำไงนำมาคูณกันเลยตรงนี้ตัดได้ไหม ตรงนี้ตัดได้ก็2 1 2 2 2 4ก็จะเหลือ4ยกกำลัง อย่าลืมลบนะ ยกกำลังลบ1ส่วน2ถูกไหมคะ คราวนี้ทำไงต่อ มันยังติด ตัวยกกำลังเนี่ยมันยังเป็นลบอยู่ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราจะเห็นว่า4เนี่ยมันสามารถทำให้กลายเป็นเลขยกกำลังได้อีกไหมอะไรคูณกันเราได้4 2คูณ2ถูกไหมคะ2คูณ2ก็ตรงนี้ก็จะเท่ากับ2ยกกำลัง2เท่ากับ4เนาะอันนี้เป็นฐานแล้วก็เอามาคูณกับลบ1ส่วน2นะคะ ก็เอามาตรงนี้ก็มาคูณกันนะคะ2เอามาคูณลบ1ส่วน2ก่อนตรงนี้ก็จะกลายเป็นฐานเหมือนเดิมนะคะฐานคือ2ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ลบ2ส่วน2ถูกไหมตัดได้ไหมคะตัดได้ตัดได้ ก็จะเป็น2ยกกำลังลบ1ใช่ไหมอ่ะ2ยกกำลังลบ1เราจะตอบแบบนี้ก็ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ตอบให้เลขชี้กำลังเนี่ยเป็นจำนวนที่ติดลบหรือว่าเป็นจำนวนตรรกยะเนาะอ่ะเราก็จะแปลงนะคะแปลงอย่างไงแปลงให้เป็นตัวเลขที่ ดูดีอะค่ะเราก็แปลงเลย เป็นถ้าเลขยกกำลังมันติดลบแบบนี้ค่ะหลักการเขียนก็คือเราจะนำมาไว้ด้านล่างนะคะนำจะมาไว้ด้านล่างมันจะตอบเป็นเศษส่วนเนาะก็คือ2ยกกำลัง1นะคะ2ยกกำลัง1ลบที่ติดเนี่ยก็จะหายไปเนาะคราวนี้1เนี่ย ถ้ามันไม่ถูกยกกำลังแล้ว เราก็ถ้ามันไม่มีติดลบแล้วนะคะมัน2ยกกำลัง1อย่างเงี้ยเขาก็จะนิยมเขียนแค่2เฉยๆนะคะหลักการก็คือนำมาไว้ตรงเศษแบบนี้นะคะตรงส่วนนะคะส่วนเศษเนี่ยให้ใส่เลข1ไปแบบนี้นะคะข้อนี้ก็จะตอบ1ส่วน2นะคะก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองเนาะเป็นไงคะไม่ยากเนาะต่อมาก็เหมือนเดิมเนาะให้เราเนี่ยทำฐานให้กลายเป็นเลขชี้กำลังนะคะที่น้อยที่สุดเนาะคราวนี้เราจะเห็นว่าฐานเนี่ยมันเป็น1ส่วน25เราจะทำอย่างไรอะในกรณีในส่วนของ1เนี่ยเราทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะให้เรามาโฟกัสตรงในจุดของ125ตรงนี้นะคะตรง125ตรงนี้มันเกิดจากอะไรยกกำลังกันได้บ้างอะ ก็เกิดจาก5คูณกันกี่ครั้งคะเมื่อกี้เรายังเพิ่งเจอไปใช่ไหม5คูณกัน3ครั้งถูกไหม5คูณกัน3ครั้งเนาะก็จะได้เป็น125นะคะตรงนี้ก็เป็น เศษเหมือนเดิมก็คือเศษ1เนาะเราค่อยๆแปลงไปทีละตัวอ่ะตรงนี้ก็เป็น2ส่วน3เหมือนเดิมนะคะ พอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วนะคะทำไงต่อ ตรงนี้เนี่ยเราต้องการให้ขึ้นไปข้างบนทำได้ไหมทำได้นะคะเมื่อกี้ข้อนี้เรายัง สามารถทำให้ลงมาข้างล่างได้ใช่ไหมถ้าเราจากข้างล่างเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะคะ ตัวเลขชี้กำลังทำไมคะจะต้องติดลบเนาะจะต้องติดลบตรงนี้ก็จะกลายเป็น5ลบ3แบบนี้นะคะตรงนี้1ส่วน5ยกกำลัง3จะมีค่าเท่ากับ5ยกกำลังลบ3เนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะตัวยกกำลังที่เราคาไว้ด้านนอกตรงนี้เราก็ต้องเอามาคูณกับลบ3ตรงนี้ด้วยก็จะกลายเป็น2ส่วน3นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอานำเลขชี้กำลังทั้ง2ตัวเนี่ยนำมาคูณกันเนาะตรงนี้3กับ3ตัดได้ไหมเอ่ยตัดได้นะคะเราก็ตัดไปเลยเนาะตรงนี้ก็เหลือ2นะคะแต่อย่าลืมเครื่องหมายลบยังอยู่นะคะก็จะกลายเป็น5ยกกำลังลบ2แบบนี้นะซึ่ง5ยกกำลังลบ2เนี่ยเขาจะไม่นิยมเขียนกันถูกไหม นะคะเขาจะไม่นิยมเขียนกันเราก็เขียนใหม่เป็น1ส่วนด้วย5ยกกำลัง2แบบนี้นะคะตรงนี้นะคะมันยังมียกกำลังอยู่ซึ่งเราก็คือ5ยกกำลัง2ก็คือนำ5เนี่ยมาคูณกัน2ครั้งถูกไหมคะนำ5มาคูณกัน2ครั้งแล้วก็เขียนใหม่เป็น1ยกกำลัง5คูณ5เป็น25ถูกไหมข้อนี้ก็จะได้คำตอบเป็น1ส่วน25นั่นเองนะคะ ง่ายๆเนาะ ลองมาดูโจทย์อีกสักหนึ่งข้อนะคะข้อ5ข้อสุดท้ายละข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อ1นะคะเพียงแต่ว่า ข้อ5เนี่ยจะมีลบอยู่ด้านหน้าเห็นไหมคะจะมีลบอยู่ด้านหน้าเนาะ เราจะทำอย่างไรนะคะในกรณีที่ฐานติดลบแบบนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องเครื่องหมายนะคะเราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็คือทำให้ ฐานเนี่ยมันเป็นจำนวนที่คูณได้ทำไมคะคูณได้น้อยก็คือ27เนี่ยมันคืออะไรคูณกันก็คือ3คูณ3ถูกไหม3 3 3คูณกัน3ครั้งได้27ถูกไหมคะก็เราก็เขียนแบบนี้เลยแต่อย่าลืมว่ามันมีเครื่องหมายติดลบใช่ไหมคะมันมีเครื่องหมายติดลบก็ให้เราใส่เครื่องหมายติดลบไปด้วยเนาะก็จะกลายเป็นลบ3ยกกำลังลบ3แบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาคูณกับตัวยกกำลังด้านนอกนะคะก็คือ2ส่วน3เหมือนเดิม แบบนี้นะคะมันตัดกันได้ไหม3กับ3ตรงนี้ตัดกันได้ก็ตัดไปเลยนะคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ3ยกกำลัง2ถูกไหมลบ3ยกกำลัง2แบบนี้ลบ3ยกกำลัง2ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ ก็คือลบ3มาคูณกัน2ครั้งถูกไหมคะลบ3คูณกัน2ครั้งก็ได้เท่ากับ9เนาะถามว่า9เนี่ยไม่ติดลบหรอคะไม่ติดนะคะอันนี้จะใช้หลักการการคูณจำนวนเต็มเนาะลองดูนะคะถ้าเป็นลบ3 คูณกับลบ3แบบนี้อ่ะเราจะเห็นว่าเป็นเครื่องหมายลบเหมือนกันใช่ไหมถ้าเครื่องหมายเหมือนกันเนี่ยคูณกันนะคะคำตอบออกมาก็จะไม่ติดลบนะคะแต่ถ้ากรณีที่เป็นลบ3คูณกับ3แบบนี้คำตอบออกมาถึงจะติดลบนะคะเอาแล้วอย่างกรณีที่ลบ27เนี่ยมันเป็นลบ3คูณกัน3ครั้งถูกไหมคะอ่ะ อย่างเงี้ยทำไมถึงคำตอบออกมาถึงต้องติดลบเพราะว่าอันนี้ลบกับลบคูณกันใช่ไหมคะได้บวกถูกไหมลบกับลบคูณกันได้บวกแล้วคราวนี้บวกตัวนี้มันก็จะเป็นลบได้คำตอบเป็น9ถูกไหมคะ9นำมาคูณกับลบ3เครื่องหมายบวกกับเครื่องหมายลบนะคะเครื่องหมายต่างกันนำมาคูณกันคำตอบก็เลยต้องติดลบนะคะก็เลยกลายเป็นลบตรงนี้ก็เลยเป็นลบเนาะตรงนี้ไม่สับสนนะคะโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับในเรื่องของเลขยกกำลังนะคะที่มีตัวชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะหรือว่าเป็นในส่วนของเศษส่วนนะคะหลักการง่ายๆก็คือทำตัวฐานให้มันน้อยที่สุดนะคะเวลานำมาคิดเนี่ยมันจะได้ง่ายเนาะประมาณนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้นะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย